ครับผมพบกันเหมือนเดิมกับช่างเก่งนะครับผมวันนี้นะครับจะพามาหยอดน้ำมันจักรนะครับที่ถูกต้องนะครับผมบางท่านเอาน้ำมันจักรมาหยอดนะครับหยอดผิดหยอดถูกกันนะครับผมหยอดไม่ตรงจุดนะครับผมก็ทำให้เวลาเย็บไปแล้วผ้ามันเลอะนะครับผมและบางทีหยอดก็ไม่เข้าร่องนะครับไปหยอดที่อื่นนะครับจักรมันก็ไม่หายหนืดนะครับผม เวลาเราเย็บไปนะครับเวลาจักรมีเสียงดังผิดปกตินะครับผมลองหยอดน้ำมันดูนะครับบางทีหายนะครับผม ส่วนมากนะครับน้ำมันเราไม่ได้หล่อลื่นจักรใช่ไหมครับใช้งานไปนานๆพวกเนี้ย น้ำมันก็ระเหยหรือว่าแห้งหายไปนะครับผม เราก็จะต้องมาหยอดน้ำมันนะครับเวลาเราจะเอามาใช้งานนะครับนานๆบางที10ปี20ปีนะครับจอดทิ้งไว้นะครับ ก็มาหยอดน้ำมันทิ้งไว้นะครับถ้าไม่หมุนนะครับผมลองดูนะครับไม่ยากนะครับผมวิธีการหยอดน้ำมันนะครับมันก็จะมี รูต่างๆนะครับที่จะให้หยอดนะครับผมอย่างเช่นตัวด้านบนแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นจักร pfaff นะครับผมจักร pfaff ของเยอรมันนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นจักรหัวดำก็จะเป็นของซิงเกอร์นะครับการหยอดน้ำมันนะครับหรือว่ารูนะครับการหยอดน้ำมันก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดนะครับผม เพียงแตกต่างกันที่รูปทรงแค่นั้นเองนะครับผม การหยอดน้ำมันนะครับเห็นไหมครับเราก็จะเห็นรูนะครับ หยอดด้านบนนะครับ ตามรูเสาเข็มตรงนี้ก็หยอดได้นะครับและเสาตีนผีตรงนี้ก็สามารถหยอดได้นะครับผมหยอดนี่ครับจุดละหยด2หยดนะครับถ้าเราไม่เปิดฝาตรงนี้นะครับ แล้วก็รูตรงนี้นะครับก็หยอดลงไปเหมือนกันนะครับถ้าเราไม่หยอดจากด้านหลังนะครับผม ก็มีรูตรงนี้ด้วยนะครับผม นะครับอันนี้ด้านบนนะครับถ้าจะหยอดนะครับผมจะพามาหยอดเลยนะครับว่าหยอดตรงไหนบ้างนะครับ ก็อย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมครับต้องใช้น้ำมันจักรนะครับน้ำมันจักรที่เป็นสีใสๆเหมือนน้ำเปล่านะครับเวลาหยอดนะครับถ้าเราไปซื้อจากน้ำมัน ของซิงเกอร์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตามร้าน20บาทนะครับมาหยอดนะครับผม ให้สังเกตดูนะครับถ้าน้ำมันเหลืองๆนะครับแบบนั้นนะครับเขาจะผสมน้ำมันเครื่องรถยนต์นะครับจะทำให้จักรเราหนืดนะครับผม หยอดได้ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับแต่ไม่นานนะครับเดี๋ยวก็จักรก็จะเริ่มหนืดนะครับผมแล้วก็ฝืดนะครับถ้าจะให้ดีก็ใช้เป็นน้ำมันจักรขวดใสๆแบบนี้นะครับผม มีขายทั่วไปนะครับเหมือนน้ำเปล่านะครับสังเกตให้ดีหรือว่า เราจะซื้อขวดใหญ่มาในครั้งเดียวนะครับราคาก็ไม่กี่บาทนะครับก็ไว้เติมใช้งานได้เป็นปีๆนะครับแล้วก็เอาไว้หยอดอย่างอื่นได้นะครับไว้หยอดพวกสว่านนะครับ พัดลมนะครับผมแล้วก็จักรยานนะครับโซ่จักรยานนะครับหยอดได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็กลอนลูกบิดประตูอะไรพวกนี้นะครับมัน ไม่ลื่นนะครับเราก็เอาน้ำมันจักรเรามาหยอดได้นะครับผม นี่นะครับก็หยอดนะครับก็ตามรูแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็หยอดเข้าไปเลยนะครับตามรูนี้ มันเลอะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาเช็ดทีหลังนะครับนี่ก็หยอดได้ นี่เป็นเสาตีนผีนะครับนี่ก็หยอดเหมือนกัน ตรงนี้นะครับนี่ก็หยอดนะครับตามรูตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวชุดกอได้หัวดำนะครับจะมีรูอยู่ตรงระหว่างกลางอยู่ตรงนี้ช่วงนี้นะครับ เราก็หยอดเข้าไปในรูแบบนี้นะครับ ถ้าข้างบนนะครับ ถ้าเราจะเปิดฝาตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับถ้าเป็นของซิงเกอร์นะครับถ้าจะให้ทั่วถึงนะครับเปิดด้วยก็ดีนะครับตรงนี้ จะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับจุดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นของ pfaff จะมีข้างล่างด้วยนะครับผมมีน็อต2ที่นะครับ ถ้าซิงเกอร์นะมีจุดเดียวหมุนแค่ตรงนี้แล้วก็ยกฝาขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงออก นี่นะครับเราก็จะเห็นตัวข้อต่อด้านในนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ถ้าเป็นซิงเกอร์นะครับเราก็จะหยอดได้ทั่วถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับนี่เสาเข็มนะครับเวลาทำงานเขาจะขึ้นลงขึ้นลงอยู่แล้วนะครับเราก็หยอดนะครับ ตามข้อต่อเลยนะครับ ตามข้อต่อต่างๆนะครับผม ข้อต่อข้อเหวี่ยงนะครับแบบนี้นะครับบางทีเราหยอดเฉพาะข้างบนนะครับหยอดเฉพาะข้างบนตรงนี้แต่บางทีเขาไหลมาโดนแค่ตรงนี้ไม่โดนตรงนี้นะครับเพราะมันอยู่ระหว่างคนละที่กันนะครับ เราก็มาหยอดเพิ่มเติมถ้าจะให้ทั่วถึงก็เปิดแบบนี้จะดีกว่านะครับผม ผมก็แนะนำให้ลูกค้าเวลาหยอดน้ำมันก็เปิดฝาแบบนี้นะครับถึงจะเลอะก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเขาก็แห้งหายไปนะครับ นะ เห็นไหมครับ ตัวข้อเหวี่ยงตรงนี้เขาก็จะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้น้ำมันก็จะได้ซึมสู่เสาเข็มเสาเราก็ไม่มีปัญหานะครับเรื่องหนืดเรื่องฝืดนะครับสนิมก็ไม่ขึ้นนะครับแบบนี้นะครับผม หยอด นี่นะครับได้หมดเลยนะครับตามข้อต่อต่างๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิม นี่ครับปิดฝาก็ขันน็อตตัวเดียวนะครับฝา ของซิงเกอร์นะครับถ้าซิงเกอร์มีตัวเดียว แล้วก็ ตัวด้านหลัง นะครับด้านหลังเราก็จะไล่กันทีละจุดนะครับช่วงด้านบนก่อนนะครับถ้าด้านหลังก็จะมีฝามีน็อตอยู่ตัวเดียวเหมือนกันด้านหลังนะครับลองสังเกตดูนะครับคลายน็อตนะครับ แล้วก็ดันขึ้นแบบนี้ เราก็จะเห็นข้อเหวี่ยงที่อยู่ด้านใน เห็นไหมครับ เราก็หยอดเข้าไปได้เลย นี่นะครับหยอดตามข้อต่อไปได้เลยแล้วก็ตัวลูกเต๋านะครับ ถ้าเป็นของซิงเกอร์จะอยู่นะช่วงกลางตรงนี้นะครับของช่วงกลางตรงนี้จะเป็นลูกเต๋าตรงนี้นะครับ ลองสังเกตดูแต่นี่จะมืดหน่อยนะครับเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นลูกเต๋า ลูกเต๋าตัวนี้ก็จะทำงาน แบบนี้นะครับ เวลาเขาวิ่งไปใช่ไหมครับ ก็จะเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง แล้วก็พ่วงกับตัวย้ำนะครับ ตัวย้ำเดินหน้าถอยหลังตัวนี้นะครับ ที่อยู่ด้านหน้านะครับผม ส่วนมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็หยอดตรงนี้ได้นะครับ จุดเดียวนะครับ อย่าหยอดเยอะ อย่าโดนสายพานนะครับผม หยอดเข้าไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่แค่นี้เองนะครับ หยอดเข้าไปแค่ตรงแกนตรงนี้นะครับ ถ้ามอเตอร์บางรุ่นนะครับ มีด้านหลังตรงนี้นะครับ เขาจะมีแกนปาดตรงนี้มานะครับ ปาดทะลุมา แล้วจะเห็นแกนเหล็กนะครับ หยอดได้เหมือนกันนะครับ หยดหนึ่งเหมือนกันนะครับผม แต่อันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าเขาจะไม่มีปาดทะลุมาให้หยอดนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่เขาจะมีมานะครับผม เสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดฝาตัวนี้คืนเหมือนเดิม ขันน็อตนะครับผม นี่นะครับ เสร็จจากด้านหลังแล้วนะครับ เราไปต่อด้านล่างนะครับผม ส่วนมากก็หยอดแต่ข้างบนกันนะครับ ข้างล่างไม่หยอดนะครับ ข้างล่าง เห็นไหมครับ เราก็จะมาเจอ ข้อต่อต่างๆนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับผม ข้อต่อต่างๆ เราก็จะหยอดไปหมดเลยนะครับ อย่าง เช่น นี่นะครับ เขาจะมีรูให้หยอดอยู่นะครับ รู2อันนี้ไม่ใช่นะครับ รู2อันนี้เป็น น็อตไว้ยึด แม่เหล็กกั้นนะครับ ด้านบนนะครับ ไม่ใช่ตัวหยอดน้ำมันนะครับ ตัวหยอดน้ำมันเราก็จะเห็นอยู่ตรงแกนตรงนี้นะครับ นี่ในรูตรงนี้นะครับ หยอดลงไปได้เลย แล้วก็ข้อต่อแบบนี้ขอบๆนะครับ นี่นะครับ ข้อต่อต่างๆนะครับ เราก็หยอดได้หมดเลยนะครับ จุดละหยด2หยดนะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับ ส่วนมากที่เจอนะครับ บางที ถามลูกค้านะครับ ว่าจักรหยอดน้ำมันดูหรือยังนะครับ โทรมาถามเรื่องจักรหนืดจักรฝืดนะครับ เหยียบไม่ค่อยจะวิ่งนะครับ ผมก็ถามเขา เขาก็บอกว่าหยอดหมดแล้วตามข้อต่อต่างๆ หยอดหมดแล้วนะครับ แต่เขาหยอดด้านบนนะครับ เขาไม่รู้ว่าด้านล่างต้องหยอดด้วยนะครับ เขาคิดว่าหยอดด้านบนแล้วน้ำมันจะไหลลงมาหากันช่วงด้านล่างนะครับ ถ้าเราหยอดด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ข้อต่อเขาไม่มาหากันนะครับ ถ้าด้านบนเราหยอดแค่ตรงนี้ น้ำมันจะลงมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ผมเห็นไหมครับ เพราะว่าเขามีช่องระหว่างตรงนี้นะครับ เขาก็จะอยู่แค่ด้านบน ถ้าเป็นช่วงนี้นะครับ เขาหยอดด้านบนตรงนี้ก็จะไหลมาแค่ ตรงช่วงนี้นะครับ แต่ช่วงนี้จะไม่มีน้ำมันนะครับ ผมช่วงนี้จะไม่มีนะครับ จะมีมาแค่เฉพาะช่วงนี้เป็นบางจุดแค่นั้นเองนะครับ ผม เราต้องหงายมาหยอดแบบนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ผม จะได้ทั่วถึงนะครับ ถ้าเราทำอยู่กับโต๊ะที่บ้านนะครับ ใช่ไหมครับ เราก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์ปูใต้โต๊ะตรงในช่อง ที่อยู่ใต้ฐานตรงนี้ครับ ที่เราหงายขึ้นมา แล้วก็หนังสือพิมพ์หรือกระดาษอะไรก็ได้ปู แล้วก็หยอดให้เยิ้มๆแบบนี้ครับ ไม่เลอะลงขาแล้วหรอกครับ ก็ลงหนังสือพิมพ์ครับ เขาก็จะอยู่ในนั้นแหละ ไม่เป็นไร นี่นะครับ นานๆเราหยอดทีก็หยอดให้ชุ่มฉ่ำไปเลยนะครับ เพื่อที่จะได้อยู่ได้หลายเดือนนะครับผม แต่ถ้าเราเย็บทุกวันมันก็กระเด็นออกไปมันก็หายไปนะครับส่วนตัววงเดือนตรงนี้นะครับวงเดือนตรงนี้ก็หยอดนิดหน่อยนะครับผมตรงนี้นะครับแต่ว่าเวลาหยอดใหม่ๆนะครับพอเราเอาไปเย็บนะครับมันจะมีคราบน้ำมันนะครับ ติดเส้นด้ายขึ้นไปนะครับก็จะเป็นดำๆเป็นเส้นๆนะครับเราก็ เย็บเศษผ้าให้หมดก่อนนะครับให้น้ำมันหมดก่อนนะครับแล้วเราถึงจะเย็บงานจริงได้นะครับผม นี่นะครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับผมวิธีการหยอดน้ำมันจักรก็จะประมาณนี้นะครับผม ลองทำกันดูนะครับไม่ยากนะครับผม จักรฝืดจักรหนืดนะครับจักรไม่ค่อยจะวิ่งนะครับลองหยอดน้ำมันดู แต่ไม่แนะนำน้ำมันที่ผสมน้ำมันเครื่องนะครับหรือว่าพวก W40 ก็ได้นะครับได้แต่เฉพาะ แก้ไขเบื้องต้นนะครับไม่นานนะครับไม่อยู่เหมือนน้ำมันจักรน้ำมันจักรจะอยู่ได้นานกว่านะครับผม พวกโซเน็กนะครับ W40 พวกนี้หรือว่าน้ำมัน อะไรที่ช่วยหล่อลื่นนะครับจะอยู่ได้แค่ ไม่นานนะครับเขาก็จะระเหยไปนะครับแต่น้ำมันจักรนี้จะอยู่ได้นาน นะครับแล้วก็จะลื่นกว่านะครับผม ง่ายๆนะครับก็เนี่ยหยอดตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็หมุนล้อดูนะครับหมุนล้อ แค่นี้นะครับจักรของเราจากเสียงดังนะครับหยอดน้ำมันทำตามแบบผมทำนะครับรับรองว่าเงียบแน่นอนครับผมไม่มีปัญหา เรื่องเส้นด้ายและฝีเข็มก็จะไม่มีการสะดุดนะครับเย็บไปก็จะราบรื่นนะครับไม่มีเป็นถั่วงอกนะครับผม นี่นะครับ ง่ายๆเลยแบบนี้นะครับลองทำดูนะครับผม โอเคนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะครับกับช่างเก่งสอนซ่อมจักรนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนแล้วนะครับวิธีการหยอดน้ำมันก็จะประมาณนี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ